คุณจะก็อนุญาตตัวเองให้เรียนรู้ พี่วีเป็นป้ายบอกทางค่ะ ที่มาบอกมาเรียนมารู้ก็มาเพราะว่าตัวเองทำได้เช่นเดียวกัน และก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการที่เราเรียนรู้ เราใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ทำและก็คือผลลัพธ์มันก็ได้มา ทุกคนคะ การเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันเป็นกฎระดับโลก มันเป็นกฎที่นำพาสิ่งดีๆ ให้กับพวกเราทั่วโลก แม้น ครูสิตาผู้หญิงคนที่เขาแบ่งปันพี่วีมา มันตรงกับคำพูดของคนสำเร็จหลายๆ คนค่ะ มันเป็นคำพูดพี่วีเอง ไม่ใช่ได้รู้จักครูสิตาเป็นคนแรกกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล พี่วีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียไม่เคยรู้เลยว่าในประเทศไทยเขา รู้เขาเรียกสิ่งนี้คือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล พี่วีรู้แต่ว่ากฎแห่งกรรม พุทธศาสนา การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พี่วีไม่เคยรู้เรื่องกรรมคำว่ากฎจักรวาล พี่วีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้เรียนรู้ กับอาจารย์ซึ่งเขาเป็นภาษาอังกฤษ เป็นด็อกเตอร์เวงไดเยอร์ พี่วีพูดฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ไม่ไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง ไม่เก่งเท่าไหร่นัก แต่เนื่องจากตนเองสื่อสารกับสามีได้ เราก็ได้เรียนใน YouTube กับบุคคลนี้ ซึ่ง เรามีความสุขมาก เราได้เรียนรู้และเราลงมือทำมันก็มีความสุข แต่เนื่องจากเราอยากจะรู้ให้แน่ชัด พี่วีก็เลยบอก แล้วคนไทยเขามีรู้เปล่า มีใครรู้จักเรื่องนี้หรือเปล่า เขาเรียก law of attraction ซึ่งพี่วีเองก็ติดตามหา ติดตามหา จน เจอครูหลายๆ คนก็ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้ จนมาเจอครูสิตา พี่วีได้เห็นความจริงใจ ได้เห็นความออกมาเป็นตัวของตัวเอง ถามว่า ตัวเองเลือกคนที่ ที่ความรู้ไม่ใช่เลือกการที่คนอื่นเขาเป็น แต่พี่วีเลือกที่เขาจริงใจ ครูสิตาเขาเป็นคนพูด มึงทำก็ทำกูรอดแล้วประมาณนี้ค่ะ กูบอกประสบการณ์ถ้ากูพูด สิ่งที่มาสอน มันเป็นไม่ใช่เรื่องจริง ขอให้ครูตาย นี่คือคำพูดที่ครูสิตาพูดประจำ พี่วีรักคนที่จริงใจ เป็นคนที่เชื่อผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาทันที คนอะไรสาบานให้คนให้ตัวเองตายกับคำสอนของตัวเอง และคนอะไร ทำไม่ทำ กูสอนฟรี ก็แล้วแต่อะไรประมาณ